ไพเราะศาสตร์
เพราะเขายังคงเก็บไว้ เหมือนเธอไม่เคยไปไหน แผลเป็นมันยังไม่หายหัวใจยังเก็บเอาไว้ก็เพียงแค่ภาพเธอ
สวัสดีครับผมอะตอมชนกันต์นะฮะวันนี้ก็จะมาอาสอนทุกคนเล่นนะเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมนะฮะชื่อเพลงว่าแผลเป็นนะวันนี้จะมาสอนท่อน intro ให้ทุกคนลองไปเล่นกันนะฮะ เพลงนี้อยู่ในคีย์ D นะฮะ โดยท่อน intro ก็มีอยู่ด้วยกัน สี่ คอร์ดนะ ก็คือเริ่มจากคอร์ด D major เจ็ด แต่เราจะปล่อยนิ้วก้อยนิ้วนิ้วก้อยกันนะฮะ เราจะปล่อยนิ้วก้อยกัน แล้วก็ ต่อด้วยคอร์ด F sharp minor ฮะ จับแบบนี้นะ แล้วก็ต่อด้วย E major เจ็ด ครับ เอ้ย E minor เจ็ด ครับ ขอโทษ แล้วก็ต่อด้วย A sus โฟร์ ครับ ทีนี้เรามาดูมือขวากันบ้างนะฮะ ถ้าเกิดว่า จะเอาให้เหมือนเนี่ย มันจะผสมการ picking เข้าไปด้วย ถ้าเหมือนต้นฉบับมือขวาก็จะเป็น ก็จะมีการ picking ผสมไปด้วยนิดหน่อยฮะ เดี๋ยวจะลองเล่นช้าๆให้ดูนะฮะ แต่ถ้าสำหรับเอาไปเล่นฝึกเล่นช่วงแรกๆนะฮะสำหรับใครที่ไม่ถนัดการ picking ก็เราก็ดีดคอร์ดธรรมดาไปเลยนะ ก็ดีด ประมาณนี้ครับ ก็ยังไงก็ลองเอาไปฝึกเล่นกันนะฮะ ผมก็สอนได้เท่านี้จริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพลงนี้แล้วก็แล้วก็เพลงต่อๆไปของอะตอมด้วยนะครับวันหลังจะมาสอนใหม่นะฮะในไพเราะศาสตร์ครับผม
เพราะเขายังคงเก็บไว้ เหมือนเธอไม่เคยไปไหนแผลเป็นมันยังไม่หายหัวใจยัง